ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเสียงระเบิดดังออกมาจากในคุกเมืองหอง ฝุ่นดินโคลนฟุ้งกระจาย กระบี่สีเงินปรากฏตัวด้วยความอวดดีและลอยขึ้น วังหลินมองทิศทางกระบี่จักรพรรดิที่เหาะเหินไป ทำไมกระบี่ถึงทำตัวเหมือนเด็กแบบนี้ มันหาข้าไม่เจอเลยไปลงกับคุกเมืองหอง มันทำมากี่ครั้งแล้วนะนี่น่าจะสิบครั้งแล้วมั้งโมรีให้นั่งตรงข้ามกับวังหลินเขาทำได้เพียงแค่ยิ้มแต่ขณะเดียวกันก็ชื่นชมวังหลินหากไม่ใช่ว่าเขากำลังเพ่งมองวังหลินก็คงไม่สามารถหาตัวเจอได้ง่ายๆ วิธีการแบบนี้พิสูจน์ได้ว่าเรื่องที่กระบี่จักรพรรดิผ่านไปผ่านมาหลายครั้งยังไม่สามารถหาตัววังหลินได้เจอเมื่อคิดว่าเขากระทั่งไม่จำเป็นต้องขุดหลุมให้วังหลินเมื่อสองสามวันก่อนตอนนี้เขาประเมินวังหลินไว้สูงขึ้นมากกว่าเดิมนอกจากนี้หลังจากวังหลินกลับมาจากคุกเมืองฮอง โมรีให้ก็รู้สึกราวกับวังหลินเป็นคนละคนโดยเฉพาะตอนที่เขามองสัญลักษณ์ที่กำลังกระพริบบนหน้าผากนั้นสัญลักษณ์นี้ทำให้จิตใจเขานั้นเต้นแรงขึ้น เขาไม่ได้ถามรายละเอียดแต่เดาได้ว่าเรื่องที่วังหลินทำให้กระบี่จักรพรรดิโกรธเกรี้ยวต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิชาของเขาหรือไม่ก็บังเอิญเผชิญหน้ากันตอนนี้เจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนกันแล้วเปรียบเทียบกับตอนที่เจ้าเข้าเมืองปีศาจโบราณมาตอนนี้แข็งแกร่งมากเท่าไหร่ โมรีให้ตัดสินใจถามเขาต้องรู้ว่าตำแหน่งไหนที่สมควรได้รับในการประลองของแม่ทัพปีศาจ มีโอกาสอยู่สองครั้งระหว่างการประลองแม่ทัพปีศาจ หากแม่ทัพพ่ายแพ้จะสามารถเอาตัวช่วยมาสู้แทนได้ทว่ามีข้อกำหนดอยู่หนึ่งอย่างคือคนผู้นั้นต้องไม่เป็นคนที่นี่และต้องเป็นคนต่างถิ่น เป็นเหตุผลว่าทำไมแม่ทัพปีศาจจึงเลือกวังหลินเขาได้เอ่ยว่าข้ายังสามารถเอาชนะท่านได้โดยไม่ต้องใช้ฝ่ามือนั้น โมรีให้กระจ่องและหัวเราะเยี่ยมมากด้วยประโยคนี้ดูเหมือนว่าความพยายามของข้าจะไม่สูญเปล่าน้องหวังจักรพรรดิปีศาจจะลงมาดูการแข่งขันของแม่ทัพเป็นการส่วนตัวในอีกครึ่งเดือนหากเจ้าทำได้ดีข้าจะเสนอชื่อเจ้าเจ้าจะได้รับตำแหน่งแม่ทัพปีศาจแน่นอน วังหลินก็ยิ้ม เขาเองก็คิดน้องหวังเจ้าต้องกลับเร็วหน่อยคืนนี้ข้าจะพาเจ้าไปพบคนสำคัญวังหลินก็ยิ้มพี่โม่สบายใจได้ทั้งสองพยักหน้าและหัวเราะโมรีให้ก็มีความสุข งั้นพี่ชายคนนี้จะไม่รบกวนเจ้าแล้วเจ้าไปฟังเสียงพิณเถิดเรื่องที่วังหลินฟังเสียงพิณข้างแม่น้ำไม่ใช่ความลับโมรีให้จึงรู้วังหลินก็เดินออกจากคฤหาสน์แม่ทัพโม เขาเดินเงียบๆไปข้างแม่น้ำพร้อมกับดื่มเหล้าไปพลางๆเขาดูสงบนิ่งมากจิตใจเกิดความสุขตลอดช่วงเวลานี้ตัวเขานั่งอยู่ที่นี่ทุกวันรอคอยเรือผ่านมาเพื่อให้เขาได้ยินเสียงพิณทว่าเสียงเพลงได้เปลี่ยนจากก่อนหน้าไปอย่างมากมายกลายเป็นเสียงแห่งความสุขที่ซ่อนความเศร้าเอาไว้ ตัวเขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนแปลงมัน เขาเพียงแค่เป็นคนที่เดินผ่านไปผ่านมา และเฝ้ามองอารมณ์หลากหลายด้วยความคิดของคนที่ผ่านไปผ่านมา จนกระทั่งตอนที่วังหลินไม่รู้ว่าสตรีคนนั้นรูปร่างหน้าตาแบบไหน นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือเขากำลังฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ เมื่อไหร่ที่เสียงพิณเข้าไปสัมผัสกับผนึกแห่งความทรงจำ ตัวเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานมากแล้ว จิตใจวังหลินจึงสงบมาก เสียงพิณดังขึ้น ได้ยินก่อนที่เรือหลายลำจะปรากฏ เสียงพิณสนุกสนานนี้ ดูเหมือนเผยความเศร้าหมองไร้พลังอำนาจ หากมองตามเสียงพิณ จะมีเรือค่อยๆมาถึงอย่างช้าๆ ผู้ดีดพิณอยู่บนหัวเรือ นางยังหันหลังให้กับวังหลิน นิ้วมือของนางขาวเนียน นางค่อยๆสร้างเสียงพิณแพร่กระจายออกไป วันนี้มีเพียงคนเดียวที่นั่งอยู่ด้านหน้านาง ชายหนุ่มคนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี เขาสวมชุดคลุมสีเขียว แม้ดูรูปร่างธรรมดาแต่ให้ความรู้สึกสะอาดสะอ้าน เขานั่งดื่มเหล้าฟังเสียงพิณ โดยไม่มีพลังปานปีศาจ ชายหนุ่มพูดว่าเจ้า เจ้าไม่เล่นแบบนี้ได้ไหม ข้าอยากฟังเสียงเพลงของเจ้า นางเองก็หยุด หลังจากคิดสักพัก นางก็พยักหน้า นิ้วมือบรรเลงเพลงอีกครั้ง เสียงเพลงเศร้าค่อยๆดังก้องไปทั่วพื้นที่ เสียงเพลงนั้นได้รวมเข้ากับคลื่นกระทบฝั่งกระจายออกไป คลื่นน้ำก็หยุดลงเมื่อมาถึงด้านหน้าวังหลิน แต่เสียงเพลงไม่ได้หยุดตามและเข้าสู่หูของเขา ชายหนุ่มบนเรือค่อยๆหลับตาอย่างช้าๆ ดื่มด่ำกับความเศร้าและความเจ็บปวดในเสียงพิณ วังหลินเองก็หลับตาลง แล้วเริ่มจมดิ่งลงไป ราวกับเสียงเพลงรวมเข้ากับจิตใจของเขา และไม่เลือนหายไปอยู่สักพัก ทั้งสองคนหนึ่งในนั้นอยู่บนเรือและอีกคนอยู่บนริมฝั่ง ทั้งคู่จะมีความรู้แตกต่าง แต่ตอนนี้เกิดความเชื่อมโยงกัน วังหลินลืมตาและมองบนเรือ สายตานั้นมองบนหญิงสาว แล้วจากนั้นเลื่อนไปยังชายหนุ่ม ชายคนนี้ลืมตาและมองวังหลินเหมือนกัน ทั้งสองต่างมองหน้ากัน ชั่วครู่วังหลินก็ยกเหล้าขึ้น แสดงท่าทางและดื่มไปเครือกใหญ่ เด็กหนุ่มบนเรือนั้นก็เกิดรอยยิ้มและยกเหล้าขึ้นมา เรือนั้นค่อยๆห่างออกไป เรือนหายจากสายตา มีเพียงเสียงพิณจางๆที่ดังอยู่ เมื่อเรือห่างออกไปสตรีบนเรือที่กำลังเล่นพิณก็หันกลับมามองฝั่งแม่น้ำ ในสายตาทุกสิ่งล้วนดำมืด เด็กหนุ่มคนนั้นก็วางจอกเหล้าลง มีคนอยู่ตรงนั้น หมิงซวนไม่ได้พูดออกมา นางหันไปรอบๆและดำเนินการเล่นเพลงโศกเศร้าต่อ ชายหนุ่มก็ยิ้มสหายน้อยสนใจอันใดเหล่า เมื่อวังรินกลับคฤหาสน์แม่ทัพโม่ในยามดึก เขาและโม่หลีให้ออกไปด้วยกันสู่เมืองส่วน แม้เมืองส่วนจะมีขนาดเท่ากับเมืองฮองทว่ามันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เมืองแห่งนี้ส่องสว่างท่ามกลางคนเดินถนนยังมีเหล่าทหารชุดเกราะมากมายโม่หลีให้ก็หยุดอยู่ด้านนอกคฤหาสน์แห่งหนึ่งในเมืองส่วนจากนั้นนำจดหมายออกมาส่งให้กับทหารรักษาการด้านนอก ทหารก็รับจดหมายและส่งเข้าไปด้านในคฤหาสน์ วังหลินสำรวจคฤหาสน์นั้นและหยุดลงบนป้ายทางเข้าคฤหาสน์คฤหาสน์รองหัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดส่วนแปดหัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดจะมีชื่อเดียวกับแปดเมืองของเมืองปีศาจฟ้าทว่าคฤหาสน์ของแต่ละคนไม่ได้มีคำว่ารองหัวหน้าอยู่ในชื่อเหมือนของเมืองส่วนหลังจากโมรีให้พูดจบ หัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดของเมืองส่วนมีความสัมพันธ์อันดีกับจักรพรรดิฟ้า วังหลินก็พยักหน้าโมรีให้อธิบายเรื่องการเลือกรองหัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดระหว่างการแข่งขันของแม่ทัพปีศาจครั้งนี้และทั้งหมดเป็นสิ่งสำคัญ หลังจากนั้นไม่นานทหารรักษาการได้กลับมาและกล่าวอย่างเคารพ แม่ทัพโม่ท่านรองผู้บัญชาการสูงสุดยินดีต้อนรับท่านโมรีให้ก็เดินเข้าไปด้านในด้วยใบหน้าเคร่งขรึมวังหลินเองก็เดินตามไปภายใต้การนำของทหารโมรีให้และวังหลินเข้าสู่ลานข้างในได้ ท่านรองผู้บัญชาการสูงสุดจะพบกับท่านแม่ทัพตรงนี้ นายทหารก็หยุดและชี้ไปที่ทางโค้งจากนั้นเขาก็จากไป โมรีให้เดินตามทางเดินที่มีหลังคาตรงนั้นอย่างสงบนิ่ง พร้อมกับวังหลินข้างในเป็นสวนดอกไม้แปลกใหม่กลิ่นหอมของดอกไม้ชำระทั้งสองคนบุรุษสวมชุดสีม่วงยืนมือไพล่หลังให้กับทั้งสองและมองไปบนท้องฟ้าเขายืนอยู่ตรงนี้ราวกับได้หลอมรวมกับสิ่งแวดล้อมรอบด้าน วังหลินเพียงชำเลืองหนึ่งครั้งก่อนจะถอนสายตากลับมาระดับบ่มเพาะของเขาเท่ากับเซียนขั้นเทวะระดับต้นสูงสุดเหมือนจะทะลวงด่านได้ทุกเวลาทว่าจนกว่าเขาจะทะลวงขั้นจริงๆเขายังห่างไกลนักหากจะเปรียบเทียบกับเซียนขั้นเทวะระดับกลาง โมริให้กล่าวว่าโมริให้ขอคารวะท่านรองผู้บัญชาการสูงสุดคนผู้นั้นไม่ได้พูด เขายังไม่ได้ขยับเขยื้อนและเพียงแค่ยืนนิ่งๆและมองท้องฟ้า สิ่งแวดล้อมรอบด้านเงียบสงบ ความเงียบได้เปลี่ยนเป็นแรงกดดันล้อมรอบพื้นที่แม่ทัพปีศาจโมริให้ก็สงบไม่เคลื่อนไหวยืนนิ่งแบบนั้นส่วนวังหลินเขาเป็นเซียนที่ฝ่าฝืนกฎสวรรค์มาตลอดเขาเลยไม่คิดจะพังมันลงง่ายๆภายใต้แรงกดดันแบบนี้ เขามีท่าทีสงบแม้ตอนที่เผชิญหน้ากับเทียนหยุนก็ยังสงบคนผู้นี้เพียงแค่ขั้นเทวระดับต้นแท้ๆยังอ่อนแอกว่าจูเฉียนจื้อหรือซือถูหนานด้วยซ้ำความสงบนิ่งของวังหลินและท่าทางไม่เคลื่อนไหวของโม่รีให้สลายแรงกดดันนี้ ชายชุดม่วงหันกลับมามองทั้งสองคนเขามองราวกับเป็นผู้อาวุโสกำลังมองคนรุ่นหลัง สามารถสงบนิ่งภายใต้แรงกดดันของข้าได้ไม่เลว โมรีให้เจ้ามั่นใจแค่ไหนว่าจะรักษาตำแหน่งรองแม่ทัพสูงสุดไว้ได้ โมรีให้ก็คิดสี่ในสิบส่วน โอ้ท่ามกลางเราแม่ทัพปีศาจมากมายที่มาหาข้าที่นี่ เจ้ามีความเชื่อมั่นน้อยที่สุด โมรีให้ก็ชี้ไปยังวังหลิน เพิ่มคนผู้นี้ไปด้วย ข้ามั่นใจถึงเก้าในสิบส่วน สายตาของคนชุดม่วงนั้นก็มองวังหลิน ดวงตานิ่งสงบไร้คลื่นราวกับวังหลินเป็นเพียงมด เขามีคุณสมบัติในการจะมองวังหลินแบบนั้น เพราะเขาเป็นรองหัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุด เป็นสหายที่ดีกับจักรพรรดิปีศาจ และมีปานปีศาจเกือบถึงระดับหนึ่งล้าน ซึ่งเทียบเท่ากับเซียนขั้นเทวระดับต้น เขายังเกือบจะทะลวงด่านอีกด้วย ซึ่งทำให้เขาเหนือกว่าแม่ทัพปีศาจคนอื่นทั้งหมด และเพียงแค่รอคอยการเป็นหัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดตัวจริง ในสายตาเขา วังหลินเป็นเพียงผู้ติดตามของโม่หลีให้ เขากระทั่งไม่พิจารณาว่าโม่หลีให้คู่ควร เขาจะสนใจผู้ติดตามโม่หลีให้ได้ยังไง หากไม่ใช่ว่าเขารู้เรื่องที่จักรพรรดิปีศาจมีสายตาที่มองไปยังโม่หลีให้คนนี้ เขาคงไม่ต้องมาพบโม่หลีให้หรอก เพราะในสายตาเขาแล้วโม่หลีให้ยังไม่มีคุณสมบัติพอ แทนจะพบโม่หลีให้ เขาเอาเวลาไปดื่มด่ำกระดอกไม้ดีกว่า ในเมืองปีศาจฟ้าแล้ว ทุกคนรู้ว่าท่านรองผู้บัญชาการสูงสุด ส่วนคนนี้ชื่นชมดอกไม้มากแค่ไหน โดยเฉพาะดอกไม้แปลกใหม่ เขาไม่ใช่แค่ชอบดอกไม้เท่านั้น แต่ยังหวงแหนมันมาก หากคนรับใช้คนใดแตะต้องดอกไม้โดยบังเอิญ เขาจะเตะออกจากคฤหาสน์ทันที หากใครคนใดกล้าทำให้ดอกไม้เสียหาย คนผู้นั้นจะถูกตัดหัว ชายชุดม่วงนั้นใจร้อนเล็กน้อย จงแสดงวิชาแข็งแกร่งสุดของเจ้าออกมา ให้ข้าได้เห็นว่าทำไมโม่หลีให้ถึงคิดว่าเจ้าสามารถเพิ่มโอกาสให้เขาถึงห้าส่วนได้ ชายหนุ่มผ้าคลุมม่วงนั้นก็เอ่ยขึ้น ในสายตาเขาชายหนุ่มคนนี้เป็นเพียงแค่เซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายเท่านั้น ไม่มีค่า เขาไม่ได้ดูถูกวังหลิน แต่เหมือนเขาไม่ได้สนใจมากกว่า จงใช้พลังเต็มที่ของเจ้า หากเจ้าสามารถทำให้ข้าเคลื่อนไหวได้ ข้าจะถือว่าเจ้ามีคุณสมบัติเพียงพอ ขณะพูดเขายังไม่มองวังหลินเลย วังหลินมองคนผู้นี้ด้วยสายตาเย็นชา จากนั้นยกฝ่ามือขึ้น พลังสังหารรวมกันที่ฝ่ามือ และถูกชี้ไปข้างหน้า เศษเสี้ยวพลังสังหารนับไม่ถ้วนระเบิดออกมาจากแขน ตอนนี้พันเกิดเป็นพายุจิตวิญญาณขึ้นไล่ล้อมทั้งพื้นที่ พลังสังหารนับสองพันสายระเบิดออกมาจากวังหลิน พุ่งเข้าใส่ชายชุดสีม่วง ราวกับมังกรกำลังโกรธพิโรธ ในตอนเริ่มท่าทางชายชุดม่วงยังมีท่าทีเหมือนเดิม ซึ่งเหมือนเฉยต่อตัวตนวังหลิน ทว่าหลังจากนั้นท่าทีเปลี่ยนไป เมื่อพลังสังหารสองพันสายนั้นเข้าใกล้ ชายชุดม่วงก็รีบถอยออกไป จากนั้นปานปีศาจระเบิดออกจากร่างกายเกิดเป็นรูปร่างพยัคฆ์ปีศาจตัวหนึ่งทว่าขณะพยัคฆ์ปีศาจตัวนั้นก่อร่างขึ้นมันก็ถูกพลังสังหารหลายเส้นแทงทะลุ พลังสังหารมุ่งตรงไปยังหน้าอกของชายชุดม่วงชายชุดม่วงมีสีหน้าเปลี่ยนไปและถอยหลังเขาไม่สนใจดอกไม้และก้าวเหยียบพวกมันเขาไม่ลาคิดเรื่องดอกไม้แล้วเส้นผมทั้งหมดบนร่างเขาตั้งขึ้นเขากำลังเพ่งสมาธิต่อต้านวิชานี้ ด้วยระดับบ่มเพาะของเขาหากเตรียมตัวมาคงไม่ตกอยู่ในสภาพเสียเปรียบแต่เขาดูถูกหวังหลินมากเกินไปวิชานี้แม้แต่เขาเองอาจจะไม่สามารถต้านมันได้ถึงจะเตรียมตัวมาเต็มที่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วที่เขาจะเสียใจม่านแสงสีฟ้าบนเกาะปีศาจปรากฏห่างจากร่างของเขา เจ็ดนิ้วแต่ขณะมันปรากฏขึ้นมันถูกพลังสังหาร สองพัน สายระดมยิงเข้าใส่และถูกบังคับให้ถอยร่น เมื่อเห็นว่าเกาะกำลังถูกดันให้กลับไป ชายชุดม่วงก็คำรามเส้นเลือดปูดโปนเต็มศีรษะเขาก้าวไปบนต้นไม้ที่หวงแหนนับไม่ถ้วน แต่เกาะปีศาจไม่สามารถทนพลังสังหาร สองพัน สายได้ มันจึงพังทลายพลังสังหาร สองพัน เส้นเข้าสู่ร่างกายเขาและหมุนวนผ่านร่างกายหนึ่งครั้งเมื่อหวังหลินโบกมือพลังสังหารก็ออกจากร่างชายหนุ่มผ่านรูขุมขนทั้งหมดและกลับเข้าสู่มือหวังหลิน ใบหน้าชายหนุ่มก็ซีดถึงที่สุดทันใดนั้นหวังหลินกลายเป็นตัวตนที่แตกต่างจากก่อนหน้านี้ ด้วยระดับขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายสูงสุด และพลังสังหาร สองพัน เส้น ไม่ยากที่เขาจะต่อกรกับเซียนขั้นเทวะระดับต้นได้เยี่ยมมากเจ้ามีคุณสมบัติชายชุดม่วงนั้นหายใจลึกๆบังคับให้ตนเองแสดงใบหน้าสงบนิ่งเผยรอยยิ้มบิดเบี้ยวราวกับผู้อาวุโสกำลังมองผู้เยาว์ โมรีให้มีสีหน้าประหลาดใจเขาระงับอาการตื่นเต้นในใจพร้อมกับนางวังหลินออกห่างออกไป หลังจากมั่นใจว่าทั้งสองคนจากไปไกลแล้วชายหนุ่มชุดม่วงไม่อาจทนได้อีกต่อไปเขากักเลือดคำโตคนรับใช้เข้ามาด้วยความตื่นตระหนกเมื่อเห็นภาพนี้ ข้าจะไม่พบใครอีกสามเดือนข้าจะไปปิดด่านฝึกตน หลังเอ่ยจบร่างชายชุดม่วงก็หายไปหลังจากออกจากคฤหาสน์ของรองผู้บัญชาการส่วนดวงตาโมรีให้เต็มด้วยความสุขเขาต้องการพูดหลายครั้งแต่ก็ลังเลท้ายสุดจึงไม่ได้พูดออกไปเมื่อกลับไปยังคฤหาสน์แม่ทัพโมโมรีให้ก็เอ่ยว่าน้องหวังการประลองระหว่างเราแม่ทัพปีศาจขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างงามในครั้งนี้นี่เป็นครั้งแรกที่โมรีให้เอ่ยกับหวังหลินด้วยความจริงใจหวังหลินไม่ได้เท่ากับเขาอีกแล้วแต่เป็นคนที่สามารถบังคับรองผู้บัญชาการสูงสุดให้ล่าถอยไปหลายก้าวด้วยการโจมตีเดียว โมรีให้เชื่อว่าด้วยการช่วยเหลือของหวังหลินเขาสามารถเอาชนะการประลองได้ เขาเข้าใจวิชาหวังหลินอย่างที่สุดและตื่นตระหนกมากในขากลับเขาคิดถึงวิชานั้นและจินตนาการว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ามันท้ายสุดแล้วไม่ว่าอย่างไรเขาก็พ่ายแพ้ ท่าทางหวังหลินไม่ได้อวดดีหรือภูมิใจเขาสงบนิ่งพี่โมเมื่อข้าตกลงเรื่องนี้ไปแล้วข้าจะช่วยท่านอย่างแน่นอนท่านไม่ต้องกังวล โมดีให้ก็หัวเราะน้องหวังข้ามีเหล้าโบราณที่บ่มมาห้าร้อยปีคืนนี้เรามาดื่มกันพอได้ยินแบบนั้นวังหลินก็พยักหน้าณอารามกระบี่ที่อยู่ใจกลางเมืองปีศาจฟ้าคนผู้หนึ่งสวมชุดสีเหลืองปรากฏตัวขึ้น และมองไปยังกระบี่เล่นพอแล้วใช่ไหมห้ามไปคุกเมืองฮองอีกต่อไปจงอยู่ที่นี่อีกสองสามวัน กระบี่สีเงินข้างในค่ายกลปลดปล่อยเสียงเหมือนไม่ยอมแพ้ คนผู้นี้ก็หัวเราะหากเจ้ายังซุกซนข้าจะส่งเจ้าไปที่ทะเลสาบมังกรกระบี่จักรพรรดิเองก็หยุดทันทีราวกับความโอหังทั้งหมดหายไป มันส่งเสียง แม้ว่ามันเนี่ยจะทำท่าทางแบบนั้นแต่ความโกรธที่มีต่ออาหารซึ่งกล้ามาหลอกมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกหลังจากกระบี่จักรพรรดิหยุดเข้าไปในคุกเมืองหองโรคสีแดงด้านล่างค่อยๆฟื้นฟูเหล่านักโทษถูกโยนเข้าไปข้างในและวงจรการฆ่าฟันก็เริ่มต้นขึ้น ชายหนุ่มผมดำที่อยู่ในบ่อโลหิตจิตสังหารหลายเส้นเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่องเมื่อกลิ่นอายฆ่าฟันรอบร่างยิ่งแข็งแกร่งและรุนแรงขึ้นเขาเงยหน้าขึ้นดวงตากลายเป็นสีแดงฉานข้าต้องหนีรอดเหมือนเขาเมื่อการเข่นฆ่าเริ่มต้นทุกคนในบ่อโลหิตลอยตัวขึ้นเหนืออากาศและเริ่มฆ่ากันเองชายหนุ่มผมดำเสมือนเทพแห่งการเข่นฆ่าดวงตาเต็มไปด้วยจิตสังหารเคลื่อนไหวราวกับมังกรกำลังโกรธเกรี้ยว หลังจากการฆ่าฟันที่ไม่รู้จบเสร็จสิ้น เหลือเพียงชายผมดำอยู่กลางท้องฟ้า คนผู้นี้เพิ่งเกิดใหม่ทั้งหมดใบหน้าสงบนิ่งไม่ได้มองขึ้นไปบนฟ้า หมอกโลหิตรอบร่างชายหนุ่มผมดำกว้างขึ้นเข้าสู่หายใจและเผยความกระจ่างชัดที่หาได้ยากและความมุ่งมั่น เมื่อเขาเคลื่อนไหวเหลือเพียงไม่กี่ฟุตเกิดแสงสีเงินกระพริบและมังกรสีเงินก็ปรากฏตัวโยนกรงเล็บขนาดยักษ์ออกไปชายหนุ่มก็ยิ้มเขาใช้น้ำเสียงที่ได้ยินเพียงคนเดียวระเบิดเพียงคำเดียวทั้งร่างก็ระเบิดแม้กระทั่งหมอกโลหิตรอบตัวก็ระเบิดไปด้วยจนพลังนั้นปะทะกับกรงเล็บมังกร เสียงดังเต็มไปทั่วบริเวณมังกรสีเงินถอนกรงเล็บออกมาและเกิดบาดแผลนี่มันเสมือนกับน้ำมันราดบนกองไฟความโกรธของมังกรสีเงินที่มีต่อวังหลินได้ถูกจุดอีกครั้งส่วนชายหนุ่มผมดำนั้นเกิดขึ้นที่บอริตอีกครั้งจากนั้นก็ก้มศีรษะลงและเริ่มคิด เจ้ามังกรเงินคำรามด้วยความโกรธเลื่อนสายตาไปหาชายหนุ่มผมดำมันส่งเสียงคำรามอีกครั้งพร้อมส่งปานกระบี่หนึ่งเส้น บอริตแตกกระจายชายหนุ่มด้านในก็ตายทันที วงจรนี้ดำเนินต่อไปทุกครั้งที่เขาเกิดขึ้นเจ้ามังกรจะฆ่าเขาหลังจากทำแบบนี้อยู่หลายครั้งเจ้ามังกรเงินเผยท่าทีโอหังแล้วเรือนหายไป เมื่อจักรพรรดิปีศาจไม่ปล่อยให้มันไปที่คุกเมืองหองและบอกให้มันพักอยู่อีกหลายวันมันจึงตัดสินใจระบายความโกรธขึ้นที่นี่ซึ่งไม่ได้ต่างจากคุกเมืองฮองในตอนนี้เลยมีเวลาเหลือเพียงอีกครึ่งเดือนจนกว่าการต่อสู้ระหว่างแม่ทัพปีศาจกลิ่นอายอึดอัดรอบทั้งเมืองปีศาจและเราแม่ทัพปีศาจหลายคนต่างกำลังเตรียมตัว นอกจากการเตรียมการธรรมดาแล้วยังมีการเตรียมการเบื้องหลังฉากอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการต่อรองลับๆหรือเคลื่อนไหวในที่ลับทว่าจักรพรรดิปีศาจไม่ได้สนใจ แม้ว่าจะมีคำสั่งในดินแดนวิญญาณปีศาจคำสั่งที่ซ่อนอยู่คือความโกลาหลที่ไม่มีสิ้นสุดมันคือช่วงกาลิยุคการต่อสู้ระหว่างแม่ทัพปีศาจเป็นสิ่งสำคัญ เพราะนี่คือโอกาสอันยิ่งใหญ่ของแม่ทัพปีศาจเพื่อเลื่อนระดับขั้นขึ้นไปหากพวกเขาพลาดโอกาสนี้นั่นหมายถึงจะติดอยู่ที่ระดับแม่ทัพตลอดไปซึ่งทำให้เราแม่ทัพปีศาจสนใจเรื่องนี้มากอย่างไม่เคยมีมาก่อน การกลายเป็นรองผู้บัญชาการสูงสุดหมายถึงมีคุณสมบัติในการเป็นหัวหน้าผู้บัญชาการสูงสุดในอนาคตเพื่อให้ได้ตำแหน่งนี้มาครอบครองจึงมีวิธีการหลายอย่างถูกใช้ออกมา แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสับสนวุ่นวายแต่ยังมีคำสั่งหนึ่งออกมานั่นคือ มีเพียงกฎเดียวคือเราแม่ทัพปีศาจไม่ควรให้เกิดการต่อสู้ขั้นเป็นตายไม่เช่นนั้นจะถูกตัดคุณสมบัติออกจากการแข่งขันแม่ทัพปีศาจหลังจากนั้นเลยท้ายแผนการทั้งหมดเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ผู้ช่วยของแม่ทัพปีศาจแต่ละคนการสังหารผู้ช่วยเสมือนการทำลายแขนขวาของแม่ทัพปีศาจและการบดขยี้นั้นหมายถึงการชนะ การสังหารผู้ช่วยของแม่ทัพปีศาจจึงกลายเป็นการต่อสู้ซึ่งหน้าและการต่อสู้ในที่ลับคือการลอบสังหารแม่ทัพปีศาจแม่ทัพปีศาจไม่สามารถฆ่าอีกฝ่ายได้แม้ว่าผู้ช่วยจะสามารถทำได้พวกเขาจึงจ้างนักฆ่าเพื่อมาทำแบบนั้นแล้วเรื่องนี้ไม่ผิดกฎอย่างไรก็ตามแม้นี่มันจะไม่ผิดกฎอะไรแต่เป็นการข้ามเส้นแม่ทัพปีศาจดังนั้นเว้นแต่คนที่ฆ่าแม่ทัพปีศาจจะมีระดับบ่มเพาะสูงเทียมฟ้า แม้ท่านจะให้ปีกไปก็คงยากจะทำให้คนสั่งการรอดไปได้พวกเขาจะตายโดยไร้ข้อกังขา นอกจากนั้นแล้วการตายของแม่ทัพปีศาจคนหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่ระดับแคว้นคงไม่ผิดกล่าวว่าใครที่พึ่งพาการลอบสังหารถือว่าเป็นคนหมดหวังโดยสิ้นเชิง การต่อสู้ในที่ลับในที่แจ้งยิ่งเข้มข้นขึ้นเมื่อการแข่งขันใกล้เข้ามาโมดีให้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการปิดด่านฝึกตนไม่เคยออกไปไหนซึ่งทำให้เขาอยู่ในสภาพดีสุด และหลีกเลี่ยงการลอบสังหารไปได้ในตัวในเวลาเดียวกันเขายังวางค่ายกลและจัดหาคนในสังกัดให้มีระดับบ่มเพาะสูงมาเฝ้าระวังอีกชั้น ระหว่างสภาวะอึดอัดนี้มีเพียงวังรินที่สงบนิ่งชีวิตของเขาไม่เปลี่ยนแปลงไปเขาออกไปข้างนอกทุกเช้าและนั่งฟังเสียงพิณริมแม่น้ำราวกับเรื่องอึดอัดทั้งหมดและการเคลื่อนไหวก่อนการต่อสู้ครั้งใหญ่เป็นแค่เมฆที่ลอยไปลอยมามีเพียงเสียงพิณที่สำคัญต่อเขาอย่างมากทุกครั้งที่ฟังเสียงพิณวังรินจะจมดิ่งตัวเองลงไปและผ่านประสบการณ์อันประหลาดทุกๆวันจิตใจของเขา จะใสสะอาด วังหลินไม่ได้กังวลเรื่องโม่หลีให้จะถูกลอบสังหารโม่หลีให้เป็นคนฉลาดและมีมือหลายข้างมากกว่าที่เขาแสดงให้เห็นเขาได้เห็นเรื่องนี้อย่างชัดเจนหลังจากติดต่อเขาเป็นเวลานานหากโม่หลีให้ไม่มีวิธีการตัวเองเขาคงไม่มีทางที่จะรอดมาจนถึงวันนี้ วังหลินหลับตาฟังเสียงพิณจากเรือพร้อมกับนั่งอยู่ข้างแม่น้ำเขาหยิบไหเหล้าขึ้นมา แต่พบว่ามันหมดไปแล้ว หลังจากถอนหายใจลืมตาตื่น ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงพิณบรรเลง หัวใจเขาจะสั่นเทาและเกิดความรู้สึกอยากทะลวงหลายอย่าง น่าเสียดายที่การรู้แจ้งสวรรค์ของเขายังไร้ตัวตนให้จับต้อง ขณะฟังเสียงพิณวังหลินค่อยๆซึมซับตัวเองลงไปในบทบรรเลงเพลง รับรู้มันอย่างเงียบๆ ปราณสวรรค์ในร่างกายถูกใช้เพื่อซ่อมแซมมัน นอกจากนั้นยังมีกระบี่จักรพรรดิปีศาจที่ยังมองหาเขาอยู่ ทว่าเพียงขณะนั้น เขาถูกขัดจังหวะจากการรู้แจ้งสวรรค์และดื่มด่ำกับเสียงเพลง เจ้าคือรองแม่ทัพโม่หรีให้ใช่ไหม น้ำเสียงเต็มไปด้วยคำดูถูกผ่านเข้ามาในหู ชายชุดดำยืนห่างจากวังหลินไปร้อยฟุต เขาวางฝ่ามือบนหน้าอกและมีกระบี่คดเคี้ยวราวกับงูกำลังหมุนรอบตัว อีกทั้งใบหน้ายังมีร่องรอยใจร้อน ข้าเจ้าก็เหมือนกับตัดแขนโม่หรีให้ออกไปข้างหนึ่ง วังหลินวางไหเหล้าลง แต่ไม่ได้ยืนขึ้น วังหลินชี้นิ้วไปที่คนผู้นั้น พร้อมดัชนีแห่งความตายพุ่งออกไป ขณะที่พุ่ง พลังชีวิตจากควันนั้นก็เริ่มเหือดแห้ง แสงสีดำเข้าใกล้ชายชุดดำนั้น ใบหน้าก็เปลี่ยนไปและก้าวถอยหลัง จากนั้นกระบี่เหินก็หมุนออกมา และพุ่งเข้าไปหาลำแสงสีดำ ทว่าขณะมันปะทะ ปลายกระบี่ก็แตกแล้ว จนกระทั่งแตกร้าวไปถึงด้าม กระบี่เหินกลายเป็นเศษเหล็ก แทบในเสี้ยววินาที ชายชุดดำก็เผยใบหน้าไม่อยากเชื่อ พร้อมถอยหลังต่อเนื่อง น่าเสียดายที่เขาช้าไป แสงสีดำนั้นทะลุผ่านกระบี่และปรากฏบนหน้าอก ร่างเขาถูกโยนออกไป หมอกโลหิตกระจายออกจากร่าง แม้ชายคนนั้นจะตกลงสู่พื้น หมอกโลหิตยังคงลอยอยู่กลางท้องฟ้า ชายชุดดำตกลงมา ดวงตาแฝงความสำนึกผิดก่อนจะแน่นิ่งไป ขณะเดียวกันควันสีเทาสายหนึ่งออกจากร่างกาย เรือนหายเข้าไปในฝ่ามือขวาของวังหลิน คนผู้นี้ไม่ใช่คนต่างถิ่นแต่เป็นคนในดินแดนวิญญาณปีศาจ ระดับบ่มเพาะของเขาไม่ได้สูงส่ง ซึ่งเป็นเพียงเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย เขาอาจถูกแม่ทัพปีศาจบางคนส่งมาโดยไม่รู้จักวังหลิน วังหลินก็ฟังเสียงพิณต่อไป โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ